เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
มาอีกหนึ่งคู่กันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะสำหรับเอมมี่กลิ่นประทุมนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยเธอก็มีการโพสต์รูปตัวเองนะคะลงไปใน ไอ จี ของตัวเองเซลฟี่ค่ะถ่ายตัวเองแชะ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 แบบนี้
อ่าอ่าอ่าหลากหลายมุม
หลากหลายมุมก็ไม่ได้มีอะไรคนเราเซลฟี่เนี่ยก็อยากจะเออวันนี้ฉันแต่งตัวหรือว่าวันนี้ฉันอยากจะโพสต์รูปแบบนี้ซึ่งเอมมี่โพสต์ภาพนี้ออกมานะคะไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยค่ะแค่อยากโชว์เสื้อผ้าหน้าผมที่มันสวยแต่ปรากฏว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้โฟกัสที่เสื้อผ้าหน้าผมค่ะ
อ๋อ แล้ว
ไปโฟกัสที่ความสวยความเซ็กซี่ความมีออ้ร่าของน้องจนคนในวงการเนี่ยแห่กันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเยอะแยะมากมายไม่เว้นแม้กระทั่งสามีสุดที่รัก
โอ โอ้คนนี้เขาก็นิดนึงอ่ะเออ
เอ อนะคะ
เพราะว่าแหมภรรยาก็สวยซะขนาดนี้
เนี่ย ให้คุณผู้ชมได้ดูนี่ค่ะจะเห็นว่าคุณเอมมี่กลิ่นประทุมเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเองไปเยอะเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นการทำสีผมการแต่งหน้าการแต่งตัวการโพสต์ภาพต่างๆนะคะก็มีความสวยเซ็กซี่มากขึ้นนะคะล่าสุดเลยนะคะเพื่อนๆในวงการเนี่ยก็เข้ามาแซวนะคะแล้วก็เข้ามาชื่นชมนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณดวงดาวนะคะจารุจินดาคุณธัญญาธัญเรศนะคะคุณมินพิชยาแล้วก็คุณครีมเปรมศินีด้วยเข้ามาคอมเมนต์สาดเม้นต์กันโอ้โหรูปอีโมจิรูปต่างๆเนี่ยเห็นคุณผู้ชมเห็นไหมไฟลุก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 เต็มไปหมดเลยนะคะส่วนคุณสามีไม่ได้กดอีโมจิไฟลุกค่ะแต่คุณสามีพูดสั้นๆว่าหืมหืมเอ๊
อืม ค่ะ ค่ะ ไฟลุก <laughs> ค่ะ แต่ <laughs> แม
เหมือนแบบอ่ยากจะขย้ำขย้ำ
โห สงสัยอยากรีบกลับบ้านแหละถ้าทำงานอยู่อ่ะเอ้ย
นะคะอ่ะคุณซีศิวัฒน์นี่ก็หล่อเนาะคุณเอมมี่ก็สวยอ่ะอืมปัวมากคู่นี้นะคะ
หนูหล่อมาก เหมาะมาก เนี่ยดูเด
เฮ้ยดูสิ มีความหวานฟุ้งฟิ้งกันตลอดเลยเนาะแล้วคู่นี้เนี่ยก่อนแต่งนี่ก็รักกันมานานมาก
อืม เออ มากมากจริง
แต่งแล้วนะคะก็รักกันอย่างยาวนานเลยรอดูรอฟังอยากเห็นเขาดีต่อเนื่องเอ
อืมอืมนะคะหลายคนก็ถามอยู่ตลอดว่าเฮ้ยคู่นี้เมื่อไหร่จะมีเบบีด้วยกันสักทีเนาะเราก็อยากเห็นเพราะว่าลูกออกมานี่โอ้โห
อนะคะ เนาะ เนาะ เซ็กซี่จริง
ต้องสวยต้องหล่ออ่ะเชื่อ่เลยเพราะว่าต้นทุนมาดีคุณพ่อคุณแม่สวยหล่อขนาดนี้เนาะ
ใช อืม ใช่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 สวยหล่อทั้งคู่เลยนะคะแล้วเนี่ยภาพเนี่ยค่ะคุณผู้ชมภาพเหล่านี้แหละที่ทำให้คุณสามีคุณซีศิวัฒน์ต้องพูดประโยคสั้นๆว่าฮึมฮึม
อืม อืม ก็ดูดิ
ถ้าเป็นสามีเรานะคงอารมณ์แบบ
เนี่ยดูดิ
เหมือนอยากจะกัดอ่ะอืมอืมมันเคี้ยวเอ้ย
เซ็กซี่เบาๆ
เนาะน่ารักค่ะ
คือชุดเนี่ยบางชุดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แบบเซ็กซี่อะไรมากเลยนะแต่การโพสท่าอื่
อืม การโพสต์ภาพใช
ม
มันทำให้ให้ภาพออกมาสวย
ใช่
นะคะนี่แหละค่ะ
ค่ะ